สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ ในขณะนี้นะครับสิพามาเบิงภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2568 นะครับมืออื่นมือฮื้อนี่เด้เนาะมือเลขออกกระไดพี่น้องได้ตัวเด็ดตัวดีกันละไปพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ทันได้ยับเข้ามาเด้อคลิปนี้มีแต่เด็ดๆนะครับสิพาพี่น้องมาเบิงโค้งสุดท้ายของคนคอหวยเด้อ งวดที่ผ่านมา3 2 4ตรงๆพี่น้องครับป๊าดที่โทษนะครับ3ตัวเพิ่นแตกตรงๆพี่น้อง บุคคลสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวง นะครับแนวทางของอาจารย์หนุ่มเหนืองวดที่ผ่านมากะมากะเข่าเด้อนะครับแนวทางของแอดโตอันนี้ก็เกือบแตก3ตัวได้นี่ก็ได้เนาะ นะครับอาจารย์แอดมิสเตอร์บอลพี่น้องครับเงินเทวดามุนละนะครับหมาน้อยคอยรักนี่มาใหม่ๆหมาดๆยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเด้อในคลิปนี้แล้วก็อีกหลายสำนัก หลายแนวทาง เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม ทิดแดงพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของแอดโตกองฟ้านะครับงวดที่ผ่านมา42เด้อนะครับนี่เลขออก24เนาะ3ตัวเพิ่นให้เป็น8 4 2พี่น้องครับป๊าดติโทอันที่จริงคันเพิ่นว่า3 4 2นี่ก็แตก3ตัวเด้ แต่ว่า8นี่มันเป็นเลขเดียวกันเนาะเป็นเลขแท่นกันกับเลข3เด้นะครับกันพี่น้องผู้เพิ่นขึ้นมักนี่เพิ่นสิกันอยู่ที่แดงขึ้นว่า นะครับงวดนี้ข้างบนเพิ่นเด่น8 4นะครับพี่น้องครับ แล้วก็3ตัวนี้384เด้อนะครับข้างล่างนี่เด่น93พี่น้อง แอดตัวกองฝา84 384และ93พี่น้องผม1สิงหาคมนะครับ ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์อาโนนะครับ68กับ368วัดใจเพิ่นนะครับ68กับ368เด้อพี่น้องเด้อนะครับคันแม่นพี่น้องขึ้นมักน้ำเพิ่นสิกันบ่ กัน6เป็น9ล่องเบิ่งบ่ แต่เก่าเป็นจังสั่นเด้นะครับคันเพิ่นแน่นี่เพิ่นอวยปั๊บลงเลยเด้นะครับ แนวทางของอาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวยนะครับใบนี้เป็นเด่นใต้เพิ่นว่า3นะครับพี่น้องครับเด่นใต้นี่3เด้อ63ครับ93พี่น้องผม63และ93นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวย อันนี้ของอาจารย์เหมียวเหมียวนะครับพี่น้องครับ975 968 987 829 728นะครับ75 68 87 29ก็28พี่น้องครับ เหมียวเหมียว ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์สุมาเอีนะครับอันนี้เป็น2ตัวทั้งเทิงของเพิ่นพี่น้องเด่นหา ร่อง8พี่น้องผมนะครับ3หางเด่นกมูนี่ก็58 56 57นะครับถัดลงมานี่เป็นหางร่องเนาะ08 06 07 98 96 97นะครับข้อมูลแนวทางข้างบนของอาจารย์สุมาอี ถัดมานี่เป็นแนวทางข้างล่างเพิ่นนะครับเด่นหาร่อง8พี่น้องครับโอโบแมนแม้แนวทาง3โตสนุกโอ้ที่แดงก็ได้เนาะเด่นหาร่อง8เด้อนะครับ758 756 757นะครับ908 906 907 598 596 597นะครับ3ตัวเพิ่นเอา7เอา9เอา5ใส่หลักร้อยนะครับ ถัดมาจึงเป็นข้างล่างเด่น7ร่องเก่านะครับ79 73 72นี่เด่นกมูนะครับถัดลงมากะ19 13 12 09 03 02ของบนแนวทางของอาจารย์สุมาอี้ ใบนี้แนวทางของแอดนั่นนะครับเด่น7กับ4พี่น้องครับ172 372 258นะครับ2ตัวนี้72 49 25 48 58 28กับ71นะครับแอดนั่นคันพี่น้องขึ้นมักน้ำเพิ่นเหล่าหมานน้ำเพิ่นกันนี่ละนะครับหมองแบ่งปันน้ำใจก็ได้เนาะนะครับ ถัดมานี่เป็นเลขมงคล87กับ34เด้อพี่น้องเด้อ1สิงหาคมนะครับ87และ34พี่น้องครับเลขมงคล ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์หนุ่มเหนืองวดที่ผ่านมากับ6226นี่มาอยู่เด้อนะครับงวดที่ผ่านมา วันนี้1สิงหาคมพี่น้องครับ83นี่เด่นกมูเด้อนะครับ83 85 87 93 95 97 3ตัว983 587และ795นะครับของแนวทางของอาจารย์หนุ่มเหนือ เพิ่นเน้นให้ที่983เด้อนะครับจุดเน้น983 83 87กับ95นะครับ แนวทางของแอดพัดพี่น้องครับเน้น0 098 0908 98นะครับใบนี้ของแอดพัด ตามมาด้วยอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับข้างบนของเพิ่นเด่น9กับ0เด้อนะครับเพิ่นจับคู่เนาะ92 94 97 98 02 04 07 08 3ตัวพี่น้องครับ192 792 992นะครับ ข้างล่างเด่น5กับ9นะครับ50 52 58 59 91 92 93 94นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ แนวทางของอาจารย์สุกลีนะครับอันนี้เลขฝันเพิ่นว่านะครับ107 007 01 07 45นะครับแล้วก็ถัดมานี่โค้งสุดท้ายเพิ่นนะครับเด่นล่าง3 31 36กับ39นะครับอาจารย์ทวีนะครับ อันนี้เป็นตามล็อกของอาจารย์สุกลีนะครับ3932 3136 9291 96นะครับใบนี้ แล้วก็ถัดมาใบนี้นะครับ867แล้วก็3993พี่น้องทั้งเทิงนี่867ทั้งลมนี่3993เด้ออาจารย์สุกลีโสไทยสงฆ์นะครับ แนวทางของอาจารย์สมาร์ทนะครับพี่น้องครับแนวทางข้างบนเพิ่นเด้อทั้ง3โตและก็ทั้ง2โตนะครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์สมาร์ท แคปไว้เด้อพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยแนวทางของแอดตาผ้ารวย พี่น้องผมนะครับ นี่ละนะครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์แอดตาผ้ารวยกับแคปไว้เด้อนะครับทั้งข้างบนทั้งข้างล่างและก็ทั้ง3ตัว ในใบนี้เลยว่าสันต่อไปนะครับ เอาขอบพระคุณหลายๆเด้อแอดครับ แนวทางของแอดหญิงลีร่มเกล้า นะครับ3ตัวเพิ่นพี่น้องนะครับเพิ่นสรุปเพิ่นเน้นให้3หางทอนเด เหลือ612 618กับ628นะครับ นี่618 628 612นอกนั้นเพิ่นขีดทับเบิดนะครับ สรุปให้3หางซ้ำนี่นะครับแอดหญิงลีร่มเกล้านะครับ ที่แดงภาพพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของเงินเทวดานะครับ1 สิงหาคม68ขยายจักหน่อยก่อน ทางเทิงพี่น้องครับข้างบนวิ่งออกกำลังกาย0เด้อนะครับเด่น608นี่แหละเนาะนะครับย้าย2ตัวนำ08 06 68พี่น้องครับ แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยเป็นชุดล่อง204 896 607 876นะครับนี่คือทางเทิง ย้ำลงมานี่เป็นทั้งลุมนะครับวิ่งออกกำลังกาย9พี่น้องครับเพิ่นเห็น ให้ไทย94 95 93นะครับที่เพิ่นจับคู่เนาะและกาโตกัน04 34 36 79ก็67เด้อนะครับข้อมูลแนวทางของ เงินเทวดานะครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของอาจารย์วันชัยพี่น้องผมนะครับ อาจารย์วันชัยบนล่างเด้อ91 93 94 95 97 98ส่วนว่าหา1กับ6 7เพิ่นว่ากันว่าซั่น นะครับ3ตัว295พี่น้องครับอาจารย์วันชัย แนวทางของเส้นหมี่นะครับพี่น้องครับ นี่ สื่อพเนาะนะครับนี่ละ เป็นชุดเต็มข้างล่างเพิ่นนะครับ61 81 91 62 82 92 63 83 93 64 84 94 65 85 95พี่น้องครับของเส้นหมี่นะครับล่างชุดเต็ม แล้วก็ตามมาด้วย3ตัวร่วม8ชุดครับวสันของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองพี่น้องนะครับ904 404 902 402 994 494 992 492พี่น้องผมอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง ข้อมูลแนวทางของแอดลิขิตนะครับพี่น้องครับเด่น0กับ7เนาะนะครับ01 02 03 04 71 72 73 74นะครับแอดลิขิต ที่แดงภาพพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดมิสเตอร์บอลพี่น้องครับ1สิงหาคมวิ่ง4เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ3ตัว204 304 504 294 394 594นะครับ54 84 94 04 43 05 95 82ที่เพิ่นเน้นก็คือนี่ล่ะนะครับเพิ่นขีดเส้นใต้นี่ไหมพี่น้อง9404กับ05นี่ นะครับ3ตัวนี้ก็504กับ594นี่คือเพิ่นเน้นนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอด มิสเตอร์บอลพี่น้องครับ แนวทางของน้ำมนต์นะครับ22 20 24 40 46 60นะครับกัน26กับ44นำนะครับ เอาในนี่มีทั้ง24มีทั้ง26นี่เนาะเลข งวดวังหันนี่นะครับข้อมูลแนวทางของน้ำมนต์ อันนี้เป็นชุดคัดพิเศษ45หางนะครับของอาจารย์ณภัทรจำจรัสศรี อาจารย์ณภัทรจำจรัสศรีงวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นมาอยู่เด้อนะครับ3ตัวเพิ่นแตกอยู่เด้ นะครับที่แดงคือหาใบนั้นบ่เห็นจะได้เห็นตั้งแต่ใบนี้สิเป็นใบคัดพิเศษออกมาจากใบนั้นอีกทีนึง พี่น้องผู้ถามหาเด้อนะครับมีพี่น้องท่านหนึ่งอยู่เพิ่นถามหาเสนอที่แดงเพิ่งสิหาเห็นตั้งแต่ใบนี้ นะครับใบนั้นก็ไม่เห็นก็สิเอามาสู่เบิ่งคือเก่าแล้วนะครับเบิ่งใบเน้นไปซะก่อนเนาะนะครับอาจารย์ณภัทรจำจรัสศรีพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเพิ่นแตกอยู่เด้อ3ตัว แนวทางของอาจารย์จุ๋มจัดให้นะครับพี่น้องครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์แอดจุ๋มจัดให้นี่แคปไวเดอร์นะครับ แนวทางของอาจารย์เอกเลขมงคล พี่น้องผมนะครับ65 67 85มักส่วนตัวเพิ่นนี่65เพิ่นว่า แต่ว่าให้ระวัง60นำเด้อเพราะว่าศูนย์นี่อาจสิดับบ่คักว่าซั่นเด้นะครับอาจารย์เอกเลขมงคลกราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ อู้เพิ่นว่าใช้สูตรคำนวณกว่า20สูตร โอ้นะครับ พิจารณาเด้อพี่น้องผม ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์วุฒินะครับเด่น3ร่อง9กับ0พี่น้อง39 30 38 40ตัวกันนี่49 59 79นะครับเด่น39กับ38เด้อข้อมูลแนวทางของอาจารย์วุฒินะครับ ของอาจารย์เทวานะครับพี่น้องข้างบนเด่น3ข้างล่างเด่น5เด้อ นะครับนี่คือข้างบนพี่น้องครับ652 683 893นะครับ52 83 93แล้วก็ข้างล่างเพิ่น52กับ57นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์เทวา แนวทางจากอาจารย์กรกฎราศีผ้ารวยนะครับพี่น้องครับวิ่งรูด6กับ7นะครับ6 3 6 5 6 6 6 9 7 3 7 5 7 6 7 9แล้วก็ถัดมานี่เพิ่นว่าฝันว่าสั่นนะครับ938นะครับย้าย2ตัวนำพี่น้องครับ แอดกรกฎราศีพารวยนะครับ หมาน้อยคอยรักเด้อนะครับพี่น้องผมอันนี้ข้างบนเพิ่นนะครับเน้น08กับ18ร่อง88กับ98นะครับแล้วก็ข้างล่างเพิ่นเน้น31กับ34ร่อง32กับ35พี่น้อง แคนๆหนักๆนี่34เพิ่นว่าจังสั่นเด้ นะครับส่วนว่า3ตัวนี้เพิ่นเอา4ใส่หลักลอยเด้อข้อมูลแนวทางของ หมาน้อยคอยรักพี่น้องครับใจมัก กระจัดไปโหลดนะครับ ทิดแดงพาพี่น้องมาที่สรุปโค้งสุดท้ายของคนคอหวยเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาอย่าลืมว่าเพิ่นแตก3ตัว3 2 4ตรงๆเด้พี่น้องครับป้าติโท เพิ่นสรุปให้ข้างบนโค้งสุดท้าย50เด้อพี่น้องเด้อ50เม็ดเดียวนะครับ3ตัวนี้เพิ่นให้มา3หางเนาะ350 750และ950เด้อนะครับโค้งสุดท้ายข้างบนของคนคอหวยพี่น้องครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้ นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้ออยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ นะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ ทุกๆรูปภาพนะครับที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ